ข่าวแรกวันนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานดินฝังศพแก่พลทหารที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อวานนี้เวลา 13 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานพิธีพระราชทานดินฝังศพพลทหารลิบวันเจ๊แลพลปืนเล็กกองร้อยอาวุธเบาที่ 2 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 151 ปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในตำแหน่งพลปืนเล็กหมู่ป้องกันชายแดน 3 หมวดป้องกันชายแดน 1 กองร้อยป้องกันชายแดน 4 กองบังคับการควบคุมสุริโยไทย ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจากเหตุคนร้ายยิงใส่ที่ตั้งฐานลาดตระเวนและขว้างระเบิดแสวงเครื่องชนิดไปป์บอมใส่ฐานลาดตระเวนบริเวณพื้นที่ท่าแบซันหมู่ที่ 3 บ้านศรีพงานอำเภอเกาะสะท้อน ขออภัยครับตำบลเกาะสะท้อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยมีนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจผู้นำศาสนาประชาชนและครอบครัวผู้เสียชีวิตร่วมในพิธีณกุโบโตดาดูบ้านตายาหมู่ที่ 1 ตำบลสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
ในการนี้ญาติและข้าราชการได้มีการตั้งแถวรับดินพระราชทาน ตัวแทนของครอบครัวค่ะ กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงห่วงใยต่อครอบครัวผู้วายชนอย่างหาที่สุดไม่ได้ จากนั้นประธานในพิธีอัญเชิญดินพระราชทาน วางบนหลุมฝังศพผู้วายชน ผู้นำศาสนาได้ร่วมกันสวดดุอาค่ะ และโอกาสนี้เองประธานในพิธีได้มอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต พร้อมทั้งมอบธงชาติไทย เหรียญบางระจัน และเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นเกียรติวงศ์ให้แก่วงศ์ตระกูลค่ะ